รีวิวโรงแรมเสม็ดแกรนด์วิวหาดทรายแก้ว ส่วนตัวเรามาทุกครั้งชอบพักที่นี่นะรู้สึกว่าโรงแรมนี้โอเคเลยไม่ว่าจะเป็นห้องพักอาหารเช้า โดยรวมแล้วดีหมด ห้องที่เราพักเป็นห้อง deluxe นะทุกคน ถ้าใครเข่าไม่ดี ขอบอกเลยว่าให้ผ่านห้องนี้ไปเพราะว่ามันต้องขึ้นลงบ่อยครั้งเพราะห้องน้ำมันอยู่ข้างล่างนะ
เราชอบตรงที่มีอุปกรณ์ให้ไปเล่นน้ำด้วย บรรยากาศรอบโรงแรมก็ดีมากเลยนะ มีที่นั่งให้เราได้นั่งชิล กลางคืนก็มีโชว์ควงกระบองไฟนะ ที่นี่โชว์ควงกระบองไฟก็ถือว่าอลังการอยู่นะทุกคน แล้วก็มีดนตรีสดให้เราได้นั่งชิลริมหาดนะ ไม่ว่าจะเป็นนั่งฟังเพลง นั่งกินข้าว หรือว่าจะมานั่งดื่มเครื่องดื่ม ฟังเสียงคลื่นลมเย็นๆนะ อาหารเช้าก็มีเยอะมากเลยนะทุกคน เลือกกินไม่ถูกเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย จะเป็น breakfast นะ หรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว รวมถึงเบเกอรี่ก็คือมีหลากหลายให้เราเลือกมากเลยนะ ชากาแฟก็คือมีครบเลยน้ำผลไม้
เยอะจนพากไม่หมดอะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็มาตามเราได้นะ